ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องตามปู่ไปเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาวัดโลกโมลีที่เชียงใหม่ ตามมาดูเลยครับ วัดโลกโมลี เป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ อายุกว่า ห้าร้อย ปี สร้างในสมัยอาณาจักรล้านนา ตั้งอยู่บริเวณทิศเหนือของตัวเมืองเชียงใหม่ วัดโลกโมลีไม่มีหลักฐานปรากฏอย่างแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด แต่ได้ปรากฏชื่อวัดโลกโมลีในตำนานของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ พญากือนาทรงให้ราชบุรุษไปนิมนต์พระมหาเถระเจ้ามาสืบศาสนาในล้านนา แต่พระมหาเถระทรงชราภาพมาก จึงให้พระอนันทเถระและพระเถระที่เป็นศิษย์อีกสิบรูป มาสืบทอดพระพุทธศาสนาในดินแดนล้านนา ซึ่งคณะสงฆ์เหล่านั้นได้จำพรรษาที่วัดโลกโมลี อันเป็นสถานที่ใช้ในการต้อนรับพระราชอาคันตุกะจากต่างเมือง ต่อมาในปีพศสองพันเจ็ดสิบ พญาเมืองเกตเกล้าได้ถวายบ้านหัวเวียงให้เป็นพระอารามวัดโมลี และในปีพศสองพันเจ็ดสิบเอ็ด ได้ทรงให้สร้างพระมหาเจดีย์และวิหารโลกโมลี โอ้โห สวยงดงามตระการตามากเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามากราบขอพรพระพร้อมกันครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิสาธุสาธุสาธุ โอ้โห พระมหาเจดีย์สวยงดงามมากเลยครับ ค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามากราบพระมหาเจดีย์พร้อมกันครับเพื่อนๆ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บูชนียังมหาเจติยังสัทธานังพุทธสาสเนนะโม มโน หะละ สโมทานัง โลภโมลีติ วิ สุตัง เอตัมปิศีลสา สัทโธ สมา หิโต นะมามิหัง อิมินามะมะ กาเลนะสุขิโตโหมินิพพาโยติ สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวเรามาสรงน้ำพระมหาเจดีย์กันครับเพื่อนๆ เราจะทำการชักรอกนะครับ พอเติมน้ำแล้วก็ชักรอกนะครับ ขึ้นไปสรงน้ำพระเจดีย์ด้านบนนะครับ สาธุสาธุสาธุ พอสรงน้ำเสร็จแล้วเราก็ปล่อยสายนะครับ รอกกระบอกน้ำจะ ไหลลงมาเองนะครับ สาธุสาธุสาธุ พระอุปคุตครับเพื่อนๆ สาธุสาธุสาธุ สาธุ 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 สาธุ